มีปัญหาและการเงินก็ยังไม่ค่อยดี เป็นธุรกิจที่ดีในช่วงนี้นะครับที่คุณจะได้กำไรกำไร เพราะว่าเราอิงจากเรื่องของดวงเมืองนั่นเองนะครับ ธุรกิจอะไรในเดือนมิถุนายนที่คุณควรจะลงทุนมากที่สุดสำหรับคนที่อยากรวยครับผม สวัสดีครับโหรเอกกูรูโหรครับ วันนี้นะครับในเดือนมิถุนายนเนี่ยมีหลายคำถามมากเลยว่าอยากจะลงทุนอะไรอยากจะทำอะไรแล้วได้กำไรกำไรช่วงนี้ทำอะไรขาดทุนกันเยอะมากเลยนะครับแน่นอนครับดาวเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับยังตกอยู่ในภพวินาศอยู่นะครับหลายๆอย่างหลายๆธุรกิจมีปัญหาและการเงินก็ยังไม่ค่อยดีไม่ค่อยสอดรับกับรายจ่ายที่กำลังเข้ามาอย่างมากมายนะครับในทางโหราศาสตร์เขาเรียกว่าเกิดความวินาศสันตโรมากขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามนะครับมีธุรกิจบางอย่างนะครับที่ผมดูในดวงดาวแล้วเนี่ยมีเกณฑ์ที่ดีสำหรับเดือนมิถุนายนนะครับนั่นก็คือธุรกิจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของโซลาร์เซลล์ครับธุรกิจโซลาร์เซลล์นะครับเป็นธุรกิจในเรื่องของธาตุไฟนั่นเองนะครับซึ่งได้เข้ามานะครับในส่วนของการเป็นภพกระดุมพระในทางดวงเมืองนั่นเองนะครับซึ่งธุรกิจเกี่ยวกับไฟทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับหรือว่าไฟฟ้านะครับใครที่ทำอะไรเกี่ยวกับระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายนะครับหรือว่าจะเกี่ยวกับเรื่องของทองคำนะครับเรื่องของเพชรพลอยเพชรนินจินดาทั้งหลายนะครับหรือแม้กระทั่งการดีลธุรกิจอะไรเกี่ยวกับทางราชการนะครับใครที่ดีลอะไรเกี่ยวกับทางราชการเป็นธุรกิจที่ดีในช่วงนี้นะครับที่คุณจะได้กำไรกำไรเพราะว่าเราอิงจากเรื่องของดวงเมืองนั่นเองนะครับเป็นหลักเลยนะครับอีกอันนึงนะครับประการหนึ่งก็คือเนื่องจากดาวเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรนะครับก็อยู่ทำมุมที่ดีกับดวงเมืองอีกด้วยเช่นกันนะครับเป็นดวงสมพงษ์นะครับซึ่งทำให้เกิดคู่สมพงษ์ขึ้นมาสำหรับดวงเมืองนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์ในดินสินในน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปุ๋ยเรื่องของการปลูกพืชผักผลไม้ทั้งหลายแหล่นะครับจะขายดีมากนะครับใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าผลไม้พืชผักทั้งหลายนะครับเดือนมิถุนายนนี่เรียกว่าน่าลงทุนมากๆแล้วก็ทำแล้วได้เกิดกำไรกำไรเป็นอย่างยิ่งนะครับธุรกิจอีกประการหนึ่งนะครับก็คือธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับอสังหาริมทรัพย์ในช่วงเดือนมิถุนายนมีเกณฑ์ที่โดดเด่นมากขึ้นนะครับเขาเรียกว่าจากที่ซบเซาลงมานานนะครับก็จะเกิดเป็นกราฟทางขึ้นมากขึ้นนะครับเหมือนกับเครื่องบินกำลังจะขึ้นไปบนฟ้านั่นเองนะครับซึ่งจะทำให้ใครที่อยากจะลงทุนซื้อคอนโดนะครับในช่วงนี้จะได้ราคาที่ดีและจะทำกำไรได้ในอนาคตนั่นเองนะครับช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีที่ใครจะเอาเงินไปซื้อคอนโดซื้อบ้านซื้อตึกแถวเพื่อการลงทุนนะครับก็จะเกิดกำไรกำไรมากขึ้นนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับธุรกิจในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการปล่อยเงินกู้นะครับยังไม่ค่อยจะดีนะครับหรือใครที่แทงหวยทั้งหลายแหละเรียกว่าช่วงนี้คนจะเสียเงินเรื่องของหวยเยอะมากเลยนะครับจะไม่ค่อยถูกกันก็ต้องระมัดระวังกันไว้นะครับ ดวงเมืองเขาเรียกว่ายังไม่มีเกณฑ์ในเรื่องของโชคลาภให้กับคนที่อยู่ในเมืองนั่นเองนะครับทำให้เกิดปัญหานะครับอย่างไรก็ตามก็คือในดาวราหูที่กุมลัคนาดวงเมืองก็ยังมอมเมานะครับประชาชนให้เกิดการเรียกว่าฝันแบบลมๆแรงๆอยู่เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งสติให้เป็นอย่างดีนะครับเพื่อจะได้ไม่เสียเงินไปกับเรื่องของการที่ถูกนะครับชักจูงไปในทางที่ผิดพลาดจะต้องระมัดระวังนะครับเป็นอย่างดีในช่วงเดือนมิถุนายนด้วยครับ พบกับคลิปดีๆอย่างนี้นะครับในทุกๆครั้งกับ มูstudio by โหรเอกกูรูโหรนะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วคุณจะได้รับชมคลิปดีๆอย่างนี้อีกไม่หยุดเลยนะครับ พบกับผมใหม่ครับใน มูstudio by โหรเอกกูรูโหรครับ